สวัสดีครับผม Canon Setup นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Ragnarok Online Serve BRO RO เช่นเดิมนะครับมาดูกันวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตีบวกนะครับจะบอกเจาะลึกเรื่องการตีบวกนะฮะว่ามีเกรดอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยดีกว่าสิ่งแรกเลยนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเอามาตีบวกนะฮะจะเป็นอาวุธหรือว่าจะเป็นเสื้อเกราะหรือว่าเครื่องประดับนะฮะวันนี้ผมจะมาตีเครื่องประดับนะฮะมีลูกค้าให้ผมมาตี1อันคือเป็น costume นะฮะ costume accessory ของ assasin นะฮะ คือผมจะแนะนำอย่างนี้ตัวของ accessory นะครับถ้าซื้อมาใช้นะฮะมันสามารถใส่ได้ทุกตัวละครนะซึ่งสามารถซื้อได้จากหน้านี้เลยนี่เติมเงินนี่มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะลิงก์ของผมนี่เพื่อนๆเติมนี่สามารถได้ cash เพิ่ม 30% และตัวไอ้นี่นะไอ แต้มสะสม 30% นะครับเพิ่มพิเศษไปเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างนะฮะใน description นะครับมาดูกัน costume ซื้อตรงไหนนี่ เป็นคอร์สประดับนะฮะนี่ของ Knight คิโลมาก Knight กับตู้นะคิโลมากถ้าจะซื้อนะฮะผมแนะนำให้ซื้อของ Wizard นะครับ Wizard จะได้ Magic Attack 3% มาดูเทียบกับ Knight ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าไม่มีอะไรเลยมี skill แรงขึ้น 5% ดู Wizard Magic Attack 3% นะฮะแล้วก็ของวิของ Priest ก็ได้ Priest heal แรงขึ้น 30% นะฮะของ Blacksmith ก็คีโลนะ Hunter คีโลเหมือนกัน ของ assasin เนี่ย crit damage 10% นะฮะไว้ให้พวกสาย physic ใช้นะครับบอกเลยว่าดีของตู้ก็คีโลนะฮะแล้วก็ของเสกดีนะครับ ของ Monk ก็คีโลเช่นกันนะครับของ Archer ก็ไอของ Alchemist ก็คีโลเหมือนกัน โอ้โห Bard Dancer ยิ่งคีโลใหญ่เลยโอเคประมาณนี้ของ Rogue ก็ได้เช่นกันนะฮะมี Rogue Ass แล้วก็ วิเสกนะครับ4อันนี้เท่านั้นนะที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับนะโอเคมาดูกันเลยว่าวันนี้ผมจะมาตีตัว accessory ของ assasin นะครับผมที่เป็นคอร์สนะครับนะวันนี้ผมจะตีให้ดูดิว่าเอาขึ้นอย่างน้อยขึ้นเกรด A ก่อนผมจะสอนตีตั้งแต่ ขึ้นเกรด A แล้วก็ run ไปถึงบวก 10นะฮะว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นใหม่แล้วไม่เป็นเลยนะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าสิ่งแรกนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับจะเป็นพวกของต่างๆต่อไปนะครับก็จะเป็น นี่เลย Elunium นะครับ Elunium กับตัว Blacksmith Blessing นะฮะตัวนี้ใช้เป็นกันแตกนะครับนะแล้วก็ตัว Enchant Elunium นะครับที่พกมาด้วยนะฮะเพื่อนๆสามารถหา Enchant Elunium ได้หลายช่องทางมาดูช่องทางการหาก่อนนะครับใครที่ หาเป็นแล้วก็สามารถขยับเลื่อนหนีได้เลยนะฮะแต่ว่าใครยังหาไม่ได้มาดูวิธีการหานะสามารถ craft ได้นะครับไม่ craft ตรงนี้ มาที่ ECT นะฮะ ECT ไม่ใช่ ETC ด้วยนี่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเอา Elunium นะครับมา craft ตรงนี้ได้เอา Elu ธรรมดามา craft เป็น Enchant ได้ผมลองทำให้ดูนี่เห็นไหม พอกดปุ๊บใช้ Elu 100 ก้อนบวกตังอีก 100,000 นะฮะครับ Enchant Elunium ได้นะครับผมช่องทางต่อไปนะครับเพื่อนๆออนไลน์อยู่ในเมืองหรือว่าในเกม กี่นาทีผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆสามารถรับได้ตรงนี้ online reward นะครับกดคุยกับ NPC คนนี้เนี่ยแล้วก็แลกเลยแลกเปลี่ยนนะฮะ ซึ่งสามารถแลกตรงนี้ได้นะครับ720แต้มนะฮะแล้วก็เพื่อนๆใครที่เล่นใหม่นะอย่าลืมมาแลก ออนไลน์แล้วก็เอาแต้มมาแลกนี่นะครับ กีดสกอร์นะฮะสามารถใช้ได้ทุกตัวละครใน ID เลยนะเอาใส่คลังแล้วก็ส่งให้ได้นะครับ นะ ประมาณนี้ในการซื้อเดี๋ยวผมจะซื้อมาสัก20สัก10อัน15อันพอไหม15อันไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าอ้าวพอหรือเปล่าซื้อ15อันนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ เป็น scroll นะฮะที่ใช้ enchant นะครับขึ้นเกรด D D C B A นะครับผมนี่ต้องบวกอุปกรณ์บวก6ก่อนแล้วก็ค่อย enchant ขึ้นเกรดนะครับผมต่อมาก็จะเป็น option ที่เอาไว้ op ของนะฮะแล้วก็ใบรี op ข้างล่างนะฮะ op ที่4กับ5อ่ะโอเคไม่รอช้าเลยดีกว่าเดี๋ยวส่วนของใบนะฮะใบ enchant สามารถหาซื้อได้ตรงนี้ซื้อกับคนในเมืองก็ได้หรือจะใช้ survival ตรงนี้ก็ได้นะฮะ survival point นะฮะในการแลกก็แลกได้เช่นกันมีให้เลือกเพื่อนๆมาเลือกกันเลยนะครับนะแล้วก็สามารถ แลกจากตรงนี้ได้ด้วยทำ mission นะฮะทำ mission ตรงนี้แล้วก็ มันจะมี quest ง่ายปานกลางแล้วก็ระดับหมอลำ boss นะฮะหมอลำโคตรเฟี้ยวอะ แลกตรงนี้เลยนะครับนี่เอาแต้มมาแลกได้เลยนะ อ่ะโอเคไม่รอช้าไปตีบวกกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคผมถึงจุดตีบวกแล้วนะฮะก็คุยกับ NPC คนนี้ได้เลยนะครับนะ พอกดเสร็จปุ๊บอ่ะเราเลือกของ1ชิ้นที่จะเอามาตีบวกอ่ะใส่เข้าไป1ชิ้นเลย double click ก็ได้ นะบวก1ถึงบวก4นะเพื่อนๆมันติด 100% ให้ใช้ elu ธรรมดานะครับเพื่อการประหยัดนะครับอ่ะตีไปถึงบวก4นะฮะแล้วค่อยเปลี่ยน กับใช้กันแตกนะฮะ อ่ะโอเคพอติดแล้วเราจะ เน้นความประหยัดเจ้าไอ้ Blacksmith Blessing นะฮะเราก็ใช้ไอ้นี่เลยเพื่อให้ติด เร็วๆไวๆโอเคติดแล้วอ่ะบวกต่อไปเลย บวก6เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เพื่อนๆบวก6เสร็จแล้วนะครับกดปิดตรงนี้ได้เลยแล้วก็นำบวก6มาใส่ที่ตัวนะฮะ อ่ะ มันต้องอยู่ในช่อง ซ้ายนะครับผมอ่ะเพื่อนๆทำไงให้มันอยู่ช่องซ้ายใส่อันอื่น1อันก่อนแล้วก็ย้ายไปช่องซ้ายนะฮะนี่พอเสร็จปุ๊บเพื่อนๆกดที่นี่เลย enchant กด อันนี้คือไม่ติด เดี๋ยวนะ เราบวก6แล้วนี่นะ cost accessory enchant อ้อ enchant cost ถูกแล้วนี่ อุปกรณ์ต้องบวกถึงบวก6ก่อนอ๋อเดี๋ยวข้างซ้ายคือฝั่งนี้ ผมใส่ผิดด้านผมใส่ผิดด้านอ่ะใส่ ปุ๊บตีเลย ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ติดแล้วนะฮะโห3ใบก็ติดแล้วเฟี้ยวมากประหยัดสุดๆเอาไปต่อกันเลยนะฮะ อ่ะจับมันยัดเข้าไปป้าบเขาให้ แล้วก็ตีบวก4ไปก่อนนะครับ ประเด็นคือเงินพอหรือเปล่าเงินจะไม่พอละเดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาตเปลี่ยนตัวตีนะฮะ อ่ะ4เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็กดกลับ เพื่อเปลี่ยนใช้กันแตกและ E elu นะครับผม Enchant elu อ่ะตีไปเลย ติดครับ อ่ะติด สวยๆ เอาไปต่อแล้วครับแบบนี้ อ่ะคราวนี้ก็อัพขั้นนะครับใช้ Score Enchant นะครับ ไม่ติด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  เฮ้ยไม่ติดอีกแล้วติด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  ติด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  เรียบร้อยนะฮะติดอีกอันหนึ่งแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราถอด costume ออกมาทำเช่นเดิมเลยครับทำเหมือนเดิมเลยนะฮะกด refine อ่ะ แล้วก็จับเครื่องประดับเรายัดเข้าไป และตีบวก4ไปก่อนนะครับตามสูตร เพื่อประหยัด เพราะมันติด 100% อยู่แล้วนะครับ อ่ะบวก3แล้วไปต่อบวก4เพื่อนๆอย่าเพลินนะเพลินนี่ตีแตกนี่ผมเสียใจด้วยเลยนะฮะอ่ะทีนี้เสร็จปุ๊บก็อย่าลืมกลับมาเปลี่ยน elu นะครับ ไปต่อเลย เฮ้ยแตกโอ้โห โอเคติดเรียบร้อยนะครับอ่ะ มาทีนี้เราจะขึ้นขั้น B แล้ว ทำสูตรเดิมครับ ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ โอเคสำเร็จแล้วนะเพื่อนๆปั๊มได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าพอติดแล้วใบมันจะหายมันจะเปลืองไม่ต้องห่วงเพราะมันจะคืนใบให้นะครับถ้าเราอัพขั้นแล้วของมันไม่ถึงเกรดของเราอะไรเงี้ยหรือว่าอัพสำเร็จไปแล้วนะครับ อ่ะมาต่อเนื่องเลยต่อเนื่อง ไป บวก4อ่ะโอเคบวก4เรียบร้อยเราก็เปลี่ยน ใช้ enchant เหมือนเดิมนะฮะขึ้นเพื่อขึ้นบวก6ไปต่อ อ่ะโอเคสวยๆต่อเนื่องครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ทำสูตรเดิมเป๊ะๆนะฮะ รัวๆไปอ่ะติดเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ส่วนของไอเทมนะพอขึ้นเป็นเกรด A ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆมันจะมีเกรดตรงนี้อยู่ Enchant นะถ้าขึ้นเกรด A นะครับจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะ ได้ตรงนี้นะครับอันนี้ได้ไปเลยแล้วก็ ส่วนข้างล่างเป็นส่วนของตีบวกนะฮะถ้าเพื่อนๆตีบวก10ก็จะได้ตามนี้เลยได้ Attack Skill แรงขึ้น 5% 5% 5% แล้วก็ 10% รวมเป็น 25% นะฮะแล้วก็มีข้างบนอีก 5% เป็น 30% แล้วนะ และยังมี drop กับ EXP เพิ่มอีก 10% นะฮะรวมกับตรงนี้อีกเป็นเท่าไหร่ EXP 35% และ drop 20% นะครับบอกเลยว่าต้องบวก10นะครับเครื่องประดับนะ อ่ะ มาลุ้นกันว่าผมจะตีบวก10ติดไหมไปดูกันเลย ไป อ่ะบวกถึงบวก4ไป 2 3 4 4แล้ว4แล้วต้องหยุดต้องหยุด อ่ะมาดูว่าจะติดแบบรวดเดียวหรือเปล่านะฮะไป บวก5บวก6ติด ไปต่อบวก7อย่าหยุดบวก8ไปเลย พอขึ้นบวก9นะครับพอขึ้นบวก9จะใช้2อันนะครับในการใช้กันแตกนะแต่ไอตัวเจ้า ไอ EE เนี่ยใช้แค่เม็ดเดียวนะครับผมไปดูกันว่าติดไหม โอ้ติดบวก9ครับโอเคพอขึ้นบวก10นะฮะจะใช้4อันนะครับ4อันนะ กับ ELU หรือว่า EE เนี่ยใช้1อันเหมือนเดิมนะฮะมาลุ้นกันว่าติดทีเดียวเปล่าติดไหม โอ้โหไม่ติดนะฮะเสียไปละ4อัน ติดไหม ไม่ติด2ครั้งแล้ว ไม่ติด3ครั้งแล้ว เฮือหมด โอ้โห EE หมดแล้วผมต้องทำไงต้องไปแลกก่อนขอไปแลกแป๊บขอไปแลกแป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอไปแลกแป๊บ เรามีแต้มออนไลน์ฟรีเราต้องแลกมาให้คุ้ม ไปเลย มา เอา15อัน15อัน แต้มไม่พอหรือเปล่า แต้มไม่พอใช่ไหมใช่แต้มไม่พอซะแล้วแหละ เอาเท่าที่ได้ก่อน โอ้เหลือพันแต้มได้ 1,900 เอามา2เม็ด2เม็ดโหโคตรน่าสงสารเลยอะ ไป มาขอติดทีเดียวหรือทีเดียวเลยได้ไหม มาขอบวก10ติดทีเดียวเลยได้ปะ ใส่เข้าไปอย่าลืมนะครับกันแตกต้องใส่นะไม่งั้นของหายนะ ติดเลยไหมติด ไม่ติดขอติดเลยติด ไม่ติดนะครับ ก็การตีบวกก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ มาพูดถึงนี่ต่อเลยดีกว่าตัว option นะครับหลังจากที่ ตี ของเสร็จแล้วนะฮะเพื่อนๆจับมันใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าทีนี้เพื่อนต้องใส่ที่ช่องซ้ายนะ ต้องใส่อีกช่องหนึ่งต้องเป็นช่องฝั่งนี้นะครับผมถอดนี้ออกก่อน ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วทีนี้การ off นะฮะเพื่อนๆสามารถสุ่มได้เลยโดยใช้ score option cost accessory left นะครับผม กดปุ๊บ มาดูกันนี่ได้ off แล้วนะฮะแต่ off อันนี้แย่มากเพื่อนๆสามารถรีไปได้เรื่อยๆเลยสมมติผมยกตัวอย่างสมมติ off 3บนของ3อันบนนะฮะเพื่อนๆได้ drop แล้วก็เป็น attack หรือว่า magic attack นะครับเพื่อนๆชอบปุ๊บเพื่อนๆสามารถเก็บ3 off นี้ไว้ได้โดยการใช้ใบที่เป็นม้วนๆนี้นะฮะมันจะเป็นตัวที่รี off ด้านล่างเดี๋ยวผม test ให้ดูอันนี้เป็น max SP 2 กับ EXP นะฮะโอเคขอปิดไปก่อนกดใช้1ทีป้าบ ข้างล่างจะถูกเปลี่ยนนะเป็น Attack Speed แล้วนะครับ กับ EXP 1 นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในการตีบวกของนะฮะบวก 1 ถึงบวก 10 ซึ่งผมตีไม่ถึงบวก 10 นะฮะ กับการทำเกรด D ถึง A นะครับ ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับ มาที่วันแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ